สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ใส่บาตรร่วมกันที่หน้าบ้านนะคะ เกือบไม่ทันนะคะ วันนี้ตื่นสายนะคะ สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะคะ FC สะสมบุญวันละนิดนะคะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ใครอันก็ยายนุ่น เอาไอ้ออดมาอยู่เหรอ ไอ้ออดแล้วก็ไม่ลง ไม่ถามละ
ซื้อรถอันไฟฟ้ามาให้แม่ ขี่จักรยานคือเก่า แล้วขี่ไม้ยายซื้อให้แล้วยังบ่รู้บ่เห็นเราอยู่เลยวัด แต่ว่าให้ลุงไปวัด ให้ยายแหน่ แล้วก็บ่รู้ มันเป็นตาจะซื้อค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สามล้อของยาย ของเจเลย
สามล้อแล้วมันต้อง
อันนี้มัน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพโปเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
อภิวาทะนะสีลิส
สานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง